สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูเปิ้ลและคุณครู
นัดครับ
กันอีกแล้วนะคะวันนี้ครูเปิ้ลมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นกันด้วยใช่ไหมคะคุณนัท
ใช่ครับผม
ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมเราไปทำอะไรกันก่อนคะ
วันนี้เราจะมีโยคะนะครับ
วันนี้จะมีโยคะให้เด็กๆฝึกกันทั้งหมด3ท่านะคะ
อ่า
ง่ายๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฝึกกันเลยค่ะ เด็กๆนับพร้อมกันค่ะ1 ถึง 10ค่ะ เด็กๆนับพร้อมกันนะคะ อันนี้คือท่าภูเขาค่ะ ยืนมือไปตรงๆค่ะ ยืดไปให้ตึงเลย นะคะ ยืดให้สุดแขนตึงๆเลยลูก ท่าที่3ค่ะ ท่ากระดานค่ะ เดี๋ยวเด็กดูคุณนัทนะคะ มือทั้งสองนะคะ แขนตึงค่ะ ยืดตัวออกไปนะคะ แล้วดันหลังขึ้นให้ตรงๆ เห็นไหมคะ เด็กๆทำอย่างนี้ได้เด็กนับพร้อมกันเลยค่ะ1 ถึง 10ค่ะ เห็นไหมคะ คุณนัทหลังตรงเลย เห็นไหมลูก โยคะง่ายๆนะคะ เด็กๆลองฝึกดูนะคะ แต่เวลาเด็กๆฝึกต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ท่านี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยเด็กของเด็กๆนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆดูท่านี้ให้ด้วยนะคะ ค่ะ คุณนัทค่ะ เมื่อกี้เราฝึกโยคะไปแล้ว แล้ววันนี้กิจกรรมของเราอะค่ะ คือกิจกรรมอะไรคะ
วันนี้เป็นบอลหรรษาครับผม
กิจกรรมบอลหรรษา เอ๊ะ มันหรรษายังไงคะคุณนัท
เดี๋ยว
วันนี้เรามีอะไรบ้างคะ
วันนี้ครับอย่างที่หนึ่งเลย มีกระดาษครับผม
กระดาษเด็กๆดูนะคะว่า กระดาษวันนี้เราจะใช้กระดาษ A4 ค่ะ คุณนัทคะ เอานี้ลงก่อน กระดาษ A4 A4 เอ๊ะ เราจะทำยังไงกับลูกบอลหรรษาคะ แล้วก็มีลูกบอลด้วย วันนี้นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆพับกระดาษไปด้วยค่ะ พับกระดาษไปเลยค่ะ ให้พอพับเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะได้มาประมาณนี้ ใช่ไหมคะคุณนัท
ใช่ครับ
จะเล็กประมาณนี้ค่ะ
ปึ๊บแค่นี้เอง
ค่ะ กิจกรรมเราวันนี้นะคะ จะเป็นกระดาษ A4 พับขนาดให้เหลือเล็กเท่านี้นะคะ แล้วก็มีลูกบอลค่ะ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีลูกบอล เราทำไมอะไรคะคุณนัท
หาตุ๊กตาก็ได้นะครับหรืออะไรก็ได้ครับกลมๆเล็กๆครับผม
อุปกรณ์ต่างๆ มาวางไว้บนนี้ วางไว้บนไหนคะ
บนกระดาษครับผม
วางไว้บนกระดาษลูกบอลของเด็กๆดูนะคะนี่คุณนัทถือนี้ให้ก่อน เด็กๆดูนะคะ นี่นะครูเปิ้ลจะเข้าไปใกล้ๆเด็กๆดูนะคะ เราจะวางลูกบอลให้อยู่ บนกระดาษ A4 ที่เราพับไว้เท่านี้นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันค่ะเราจะทำยังไง ไม่ให้ลูกบอลมันตกเวลาเราจะเดินแข่งกันนะคะวันนี้นะคะ เด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไป แข่งกันเลยค่ะเดี๋ยวครูเปิ้ลกับคุณนัทจะไปแข่งกันแล้วนะคะเด็กๆไปดูได้เลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะครูเปิ้ลกับครูนัทลูกบอลคนไหนจะตกก่อนกันนะคะเอ๊ะเราจะมี ยังไงดีนะที่จะไม่ให้ลูกบอลเราตกนี่ครูเปิ้ลนะคะวิธีการครูเปิ้ลก็ห่อกระดาษกับลูกบอลเลยถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะเด็กๆค่อยๆเดินกันไปลูกบอลเราจะตกหรือเปล่านะ
เอาเล ย
ครูเปิ้ลไม่ตกแน่นอนค่ะ เย้ ลูกบอลครูเปิ้ลไม่ตกค่ะคุณนัทตกไหมคะ
ไม่ตกครับ
ไม่ตกค่ะเห็นไหมคะเด็กๆเกมนี้สนุกไหมคะ สนุกใช่ไหม ถ้าสนุกแล้วนะคะ เด็กๆลองมาทำตามครูเปิ้ลกับคุณนัทอีกรอบนึงดีไหมคะ พร้อมนะคะไปกันเลยค่ะ วันถึงก่อนคุณนัทแน่เลย เย้ถึงแล้ว โอเคค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะเด็กคะกิจกรรมจบไปแล้วค่ะเด็กๆสนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะคุณนัทคะกิจกรรมนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้างคะ
ครับผม เด็กๆจะได้ กล้ามเนื้อมือนะครับ
ค่ะเด็กๆได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะและอะไรอีกคะคุณนัท
แล้วก็สมาธิในการจดจ่อนะครับผมแล้วก็การยืนทรงตัวด้วย
ได้การทรงตัวในการเดินมีสมาธิการจดจ่อเวลาเด็กๆเดินและลูกบอลอยู่ในไหนคะ
จ่อ ในกระดาษ
บนกระดาษของเด็กๆนั่นเองค่ะเด็กๆคะสนุกไหมคะ ถ้ากิจกรรมนี้สนุกๆเด็กๆอย่าลืมนะคะทำคลิป
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักมาส่งคุณครูเปิ้ลและคุณครูนัทด้วยนะคะ กิจกรรมวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย